นี่คือบทบรรยาย podcast ชุดพิเศษ Global Barami บารมีข้ามขอบฟ้า ฉบับสมบูรณ์ 18 ตอน ที่เรียงร้อยเนื้อหาต่อเนื่องดุจสายน้ำ ไหลลื่นและทรงพลัง เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของธรรมะไทย ที่ไปไกลระดับโลก Part 1 รุ่งอรุณเหนือมหานครโลก ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เรากำลังลอยสูงขึ้นไปเหนือหมอกควันที่ปกคลุมยอดตึกระฟ้าในมหานครนิวยอร์ก เสียงอึกทึกของเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ทั้งเสียงแตร เสียงไซเรน และเสียงฝีเท้าของผู้คนนับล้านที่เร่งรีบกำลังดังระงมอยู่เบื้องล่าง ในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ คุณอาจสงสัยว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนเหลือว่างพอสำหรับความสงบบ้างไหม แต่ท่ามกลางป่าคอนกรีตที่วุ่นวาย บนชั้นสูงเสียดฟ้าของตึกกระจกใจกลางแมนฮัตตัน กลับมีห้องหนึ่งที่เงียบสนิท ชายชาวตะวันตกในชุดสูทราคาแพง ผู้กุมบังเหียนธุรกิจระดับหมื่นล้านกำลังนั่งหลับตาพริ้ม รอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเขาไม่ได้เกิดจากตัวเลขผลกำไร แต่เกิดจากสิ่งที่เขามองเห็นภายในดวงแก้วใสที่สว่างไสวกลางท้อง นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ไซไฟ แต่นี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้น ธรรมะที่เคยถูกเข้าใจว่าเป็นเรื่องของวัดวาอารามในเมืองไทย ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปปักหลักอยู่อย่างมั่นคงในหัวใจของคนต่างชาติ ต่างภาษา และต่างวัฒนธรรม อะไรคือสิ่งที่ดึงดูดพวกเขาให้เข้าหาวิชชาธรรมกาย อะไรคือพลังที่เปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความนิ่งสงบ เรากำลังจะออกเดินทางไปค้นหาคำตอบนี้ด้วยกันครับ Part 2 ตรรกะแห่งความว่างเปล่า จากนิวยอร์กเราขยับข้ามฝั่งไปยังซิลิคอนวัลเลย์ดินแดนแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่นี่คือศูนย์รวมของมันสมองระดับอัจฉริยะ นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรคอมพิวเตอร์ผู้สร้างโลกด้วยรหัสตัวเลข เขาเชื่อในเหตุผล เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ในกลุ่มคนเหล่านี้กลับมีผู้ฝึกสมาธิตามแนววิชชาธรรมกายเพิ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบ เพราะอะไรนะครับ เพราะเขาค้นพบว่าสมองมนุษย์ก็เหมือนเครื่องจักรคอมพิวเตอร์ที่ทำงานหนักจนร้อนจัด และต้องการระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพที่สุด วิศวกรหนุ่มคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เมื่อเขาจรดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 มันเหมือนกับการกดปุ่มรีเซ็ตระบบ ความคิดที่ยุ่งเหยิงถูกจัดระเบียบใหม่ เหมือนการจัดเรียงข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ เขาไม่ได้มองธรรมะเป็นเรื่องงมงาย แต่มองเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่ล้ำลึก การวางใจเบาๆ กลับสร้างพลังงานมหาศาล ยิ่งหยุด ยิ่งนิ่ง ประสิทธิภาพในการคิดยิ่งเฉียบคม นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่า บารมีของหลวงปู่สดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกรอบของความเชื่อ แต่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตรรกะและการปฏิบัติจริง แม้แต่ในสมองของคนที่ฉลาดที่สุดในโลก Part 3 โอสถทิพย์ในแดนยุโรป ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาสู่ทวีปยุโรป ในห้องพักฟื้นสีขาวสะอาดตาของโรงพยาบาลชั้นนำในเยอรมนี อากาศภายนอกหนาวเหน็บ แต่ภายในห้องนี้กลับอบอุ่นด้วยพลังงานบางอย่าง ผู้ป่วยหญิงชาวเยอรมันที่กำลังต่อสู้กับโรคร้าย นอนหลับตาด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลาย ต่างจากผู้ป่วยคนอื่นที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอไม่ได้กำลังนอนรอความหวังจากยาเคมีเพียงอย่างเดียว แต่เธอกำลังกลืนกินโอสถทิพย์ที่กลั่นออกมาจากใจ เธอบอกเล่าผ่านล่ามว่า ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมา เธอจะกำหนดจิตให้เห็นดวงแก้วใสๆที่กลางท้อง ความใสของดวงแก้วเหมือนน้ำเย็นที่ราดร้นลงบนกองไฟ ความปวดร้าวบรรเทาลงอย่างน่าอัศจรรย์ แพทย์เจ้าของไข้ยังต้องแปลกใจกับกราฟชีพจรที่เต้นสม่ำเสมอ และความดันโลหิตที่ปกติ ทั้งที่อยู่ในภาวะวิกฤต นี่คือปาฏิหาริย์ของการรักษาที่เริ่มจากภายใน วิชชาธรรมกายไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนเซลล์ร่างกายโดยตรง แต่เข้าไปเปลี่ยนใจที่เป็นประธานของทุกสิ่ง เมื่อใจใสกายก็เบา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่ทรงพลังที่สุด Part 4 นาทีชีวิตบนยอดเขาหิมะ เรื่องราวความอัศจรรย์ขยับความตื่นเต้นขึ้นไปอีกขั้น บนถนนเลียบหน้าผาสูงชันของเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์ พายุหิมะโหมกระหน่ำจนมองไม่เห็นทาง รถยนต์คันหนึ่งเสียหลักลื่นไถลพุ่งตรงไปยังเหวข้างทางที่ไร้รั้วกั้น ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย ไม่มีเทคโนโลยีใดในรถจะช่วยได้ทัน คนขับสวิสผู้พกล็อกเก็ตหลวงปู่สดติดตัวไว้เสมอตามคำแนะนำของเพื่อนคนไทย ยกมือขึ้นกุมพระที่คอแน่นเฉีย แล้วตะโกนเรียกชื่อหลวงปู่สุดเสียง ทันใดนั้น รถที่พุ่งด้วยความเร็วกลับหยุดกึกอย่างเหลือเชื่อ ห่างจากปากเหวเพียงแค่คืบเดียว ล้อรถหยุดหมุนสนิทบนพื้นน้ำแข็งที่ลื่นราวกับกระจก เสียงลมพายุยังคงหวีดหวิว แต่ภายในรถเงียบสงัด เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมองภาพหลวงปู่ในมือ น้ำตาไหลพรากด้วยความซาบซึ้ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นประจักษ์พยานว่า สายใยแห่งบารมีที่เชื่อมต่อระหว่างครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์นั้น เหนียวแน่นและรวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วของแสง ไม่ว่าจะอยู่ที่มุมไหนของโลก หากใจถึงท่าน ท่านก็ถึงเรา
Part 5 แสงอุ่นในฤดูหนาวสแกนดิเนเวีย เดินทางต่อขึ้นไปทางเหนือสู่ดินแดนสแกนดิเนเวีย ที่ซึ่งฤดูหนาวมืดมิดยาวนานเกือบทั้งวัน ความเหงาและความซึมเศร้ามักจะเกาะกินใจผู้คน แต่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ท่ามกลางหิมะขาวโพลน กลุ่มชาวนอร์ดิกกำลังนั่งล้อมวงหลับตาทำสมาธิ แสงเทียนสั่นไหวเบาๆ แต่แสงสว่างภายในใจของพวกเขากลับโชติช่วง พวกเขาเปรียบเทียบการเห็นดวงธรรมภายในว่า สวยงามและน่าตื่นตายิ่งกว่า แสงเหนือหรือออโรรา เพราะแสงเหนือปรากฏบนฟ้าเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่แสงธรรมปรากฏอยู่กลางกายตลอดเวลา เป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านออกมาทำลายความหนาวเหน็บของอากาศ และความเยือกของจิตใจ บารมีของหลวงปู่สดได้กลายเป็นผ้าห่มผืนหนาทางวิญญาณ ที่ห่มคลุมลูกหลานในดินแดนน้ำแข็ง ให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เสียงสวดมนต์ทำนองสัมมรหังที่แว่วออกมาจากบ้านหลังนั้น ฟังดูไพเราะจับใจ แม้สำเนียงจะไม่ชัดเจน แต่ความบริสุทธิ์ของใจนั้นชัดเจนยิ่งนัก Part 6 เกลียวคลื่นแห่งความสงบ ล่องลงใต้ข้ามโลกมายังทวีปออสเตรเลีย ท่ามกลางเสียงคลื่นมหาสมุทรที่ซัดสาดชายฝั่งโกลด์โคสต์ นักเล่นกระดานโต้คลื่นหนุ่มร่างบึกบึน ผู้เคยใช้ชีวิตท้าทายความตายไปวันๆ วันนี้เขานั่งสงบนิ่งอยู่บนโขดหินริมหาด หลับตาพริ้ม หันหน้าเข้าหาทะเลกว้าง เขาเล่าว่าการโต้คลื่นสอนให้เขารู้จักธรรมชาติของน้ำ แต่สมาธิสอนให้เขารู้จักธรรมชาติของใจ ในอดีตเขาต้องวิ่งไล่ล่าหาคลื่นลูกใหญ่เพื่อความสะใจ แต่เดี๋ยวนี้เขาพบว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า คือตอนที่ใจในคลื่นสงบราบเรียบเป็นหน้ากลอง วินาทีที่ใจหยุดนิ่ง เขาจะรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นหนึ่งเดียวกับท้องทะเลและจักรวาล ภาพของฝรั่งที่มีรอยสักเต็มตัว ก้มลงกราบพระอาจารย์ด้วยความอ่อนน้อม เป็นภาพที่ทรงพลัง มันบอกเราว่า ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่เปลี่ยนวิถีชีวิต จากความก้าวร้าวรุนแรง สู่ความอ่อนโยนและเมตตา พลังของหลวงปู่ได้เปลี่ยนนักรบแห่งท้องทะเล ให้กลายเป็นนักรบแห่งกองธรรม Part 7 จิตวิญญาณแห่งหมู่เกาะ ลึกเข้าไปในหมู่เกาะโซโลมอนและดินแดนโอเชียเนีย วิถีชีวิตที่นี่ยังคงผูกพันกับธรรมชาติและจิตวิญญาณดั้งเดิม เมื่อวิชชาธรรมกายเดินทางไปถึง ชาวพื้นเมืองที่นั่นตอบรับอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ไม่ใช่โดยการอ่านตำรา แต่ด้วยสัมผัสพิเศษที่พวกเขามีทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อพระอาจารย์สอนให้วางใจที่ศูนย์กลางกาย พวกเขาทำตามอย่างซื่อๆ ไม่มีข้อโต้แย้ง ไม่มีความสงสัย และนั่นทำให้พวกเขาเข้าถึงความสว่างภายในได้ง่ายดาย เด็กๆชาวเกาะนั่งสมาธิกันตาใสแป๋ว บอกว่าเห็นดวงแก้วเหมือนพระจันทร์เต็มดวงอยู่ในท้อง ความใสซื่อบริสุทธิ์คือสะพานที่เชื่อมต่อกับธรรมะได้ดีที่สุด เสียงสวดสัมมาอะระหังที่ดังก้องท่ามกลางป่ามะพร้าว และเสียงกลองชนเผ่า เป็นเครื่องยืนยันว่า ธรรมะเป็นภาษาสากลที่แท้จริง ไม่ต้องแปลความหมายซับซ้อน ขอเพียงใจเปิดรับ แสงสว่างแห่งธรรมก็พร้อมจะส่องเข้าไปถึง ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดในโลก Part 8 หัวใจมังกรที่หยุดนิ่ง บินลัดฟ้ากลับมาสู่เอเชีย ในศูนย์กลางเศรษฐกิจอย่างฮ่องกงและไต้หวัน ในห้องประชุมของผู้บริหารระดับสูงที่เต็มไปด้วยความเครียด และการแข่งขันชิงไหวชิงพริบ นักธุรกิจเชื้อสายจีนผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง นั่งนิ่งสงบท่ามกลางพายุแห่งปัญหา เคล็ดลับความสำเร็จของเขาไม่ใช่ตำราซุนวู แต่คือหลักการหยุดเป็นตัวสำเร็จของหลวงปู่สด เขาใช้เวลาวันละ1 ชั่วโมง หยุดใจให้นิ่งสนิท ก่อนจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ เขาบอกว่าเมื่อใจหยุด ความโลภโกรธหลงจะตกตะกอนนอนก้น เหลือเพียงปัญญาที่ใสกระจ่างทำให้เขามองเห็นทะลุปรุโปร่งในทุกเกมธุรกิจ บารมีของหลวงปู่ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องนิพพาน แต่ยังเป็นที่พึ่งของผู้คนทั้งโลก ให้สามารถดำเนินชีวิตและธุรกิจไปได้อย่างมีคุณธรรมและประสบความสำเร็จ นี่คือการประยุกต์ใช้ธรรมะในโลกทุนนิยมที่งดงามที่สุด เปลี่ยนนักธุรกิจผู้หิวเงิน ให้กลายเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ Part 9 คืนสู่ต้นกำเนิด จากเอเชียตะวันออก มุ่งหน้าสู่แดนพุทธบูมิ อินเดียและเนปาล ดินแดนต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา ที่ซึ่งอดีตเคยรุ่งเรืองแต่กาลเวลาก็เลือนลางลงบ้าง วันนี้ลูกศิษย์หลวงปู่สดได้นำวิชชาธรรมกายกลับไปเผยแผ่ยังดินแดนแห่งนี้ เปรียบเสมือนการนำดวงประทีปกลับไปจุดให้สว่างไสวที่บ้านเกิดอีกครั้ง ภาพของชาวอินเดียและเนปาล ทั้งเด็กและคนชรา นั่งสมาธิร่วมกันใต้ต้นโพธิ์ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมสุข ราวกับว่าพวกเขาได้ค้นพบของเก่าที่ทำหายไปนานแสนนาน สายตาที่มองมายังพระสงฆ์ไทย เต็มไปด้วยความเคารพเทิดทูน ในฐานะผู้รักษาและนำมรดกอันล้ำค่าของบรรพบุรุษกลับมาคืนให้อีกครั้ง เสียงสวดมนต์ภาษาบาลีที่ดังกึกก้องในดินแดนพุทธบูมิ ด้วยสำเนียงดั้งเดิมผสมผสานกับความตั้งใจใหม่ เป็นสัญญาณว่ากงล้อแห่งธรรมกำลังหมุนกลับมาขับเคลื่อนโลกใบนี้อย่างเต็มกำลังอีกครั้ง ด้วยพลังพุทธานุภาพและบารมีธรรม
ผ่านที่ 10 เกราะเหล็กกลางทะเลทราย ขยับมาสู่เรื่องราวในตะวันออกกลาง ดินแดนแห่งทะเลทรายที่ร้อนระอุ แรงงานไทยนับหมื่นคนที่ต้องจากบ้านมาทำงานหนักเพื่อครอบครัว ท่ามกลางความเสี่ยงภัยในไซต์งานก่อสร้าง วันหนึ่ง เครนขนาดยักษ์ถล่มลงมากลางวงคนงาน เสียงเหล็กกระแทกพื้นดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นทรายตลบอบอวน คนงานหนุ่มผู้หนึ่งยืนตะลึงอยู่กลางซากปรักหักพัง ในมือของเขากำเหรียญหลวงปู่สดรุ่นปราบมารแน่น เมื่อฝุ่นจางลง เพื่อนร่วมงานต่างวิ่งเข้ามาดูด้วยความตกใจ พบว่าเขายืนอยู่ท่ามกลางกองเหล็กที่ล้อมรอบตัว แต่อัศจรรย์ที่ไม่มีเหล็กชิ้นไหนสัมผัสโดนผิวหนังเขาแม้แต่น้อย เหมือนมีเกราะแก้วกำบังภัย เรื่องนี้กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่แรงงานต่างชาติ จนเพื่อนชาวอาหรับและชาวเอเชียชาติอื่น ต่างมาขอดูเหรียญและสอบถามถึงพระผู้เฒ่าในเหรียญนั้น บารมีของหลวงปู่กลายเป็นที่พึ่งทางใจเดียวที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้ให้มีกำลังใจสู้ต่องานหนักในต่างแดน ผ่านที่ 11 โอเอซิสแห่งดวงใจ ไม่ใช่แค่แรงงาน แต่ในเมืองที่ทันสมัยอย่างดูไบ ท่ามกลางตึกที่สูงที่สุดในโลกและความหรูหราฟู่ฟ้า ความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณกลับมีมากพอๆกับเม็ดทราย การจัดปฏิบัติธรรมกลางเมืองใหญ่จึงเปรียบเสมือนการสร้างโอเอซิสทางจิตใจ ให้ผู้คนได้เข้ามาดื่มกินน้ำทิพย์ชโลมใจ ชาวต่างชาติที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศไม่สามารถดับความร้อนในใจได้ แต่การวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย กลับสร้างความเย็นที่ซาบซ่านไปทั่วทุกอณูขุมขน เป็นความเย็นที่ไม่ได้เกิดจากอุณหภูมิ แต่เกิดจากความบริสุทธิ์ ภาพของคนหลากเชื้อชาติในชุดขาว นั่งสมาธิท่ามกลางฉากหลังที่เป็นทะเลทราย คือภาพที่สะท้อนความขัดแย้งที่ลงตัวที่สุด ธรรมะสามารถงอกงามได้ทุกที่ แม้ในที่ที่แห้งแล้งที่สุด ขอเพียงมีใจที่กระหายความสงบ บารมีหลวงปู่ก็จะไหลรินไปเติมเต็มให้เสมอ ผ่านที่ 13 รอยยิ้มในความขาดแคลน ข้ามมายังทวีปแอฟริกา ดินแดนที่หลายคนมองเห็นแต่ความยากจนและขาดแคลน แต่เมื่อวิชชาธรรมกายเดินทางไปถึง เรากลับพบความรวยที่ซ่อนอยู่ นั่นคือความรวยน้ำใจและความรวยรอยยิ้ม เด็กน้อยผิวสีเข้ม นั่งขัดสมาธิเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบใต้ร่มไม้ใหญ่ ใบหน้าของพวกเขาดูมีความสุขยิ่งกว่าเด็กในเมืองที่มีของเล่นกองพะเนิน พวกเขาไม่มีไฟฟ้า ไม่มี iPad แต่พวกเขามีดวงแก้วในตัวที่สว่างไสว อาสาสมัครเล่าว่าเด็กๆที่นี่เห็นดวงธรรมกันง่ายและชัดเจนมาก เพราะใจของพวกเขาไม่ซับซ้อน ไม่ยึดติดกับวัตถุ เมื่อหลับตาลง พวกเขาก็พบกับความสุขได้ทันที เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของชาวแอฟริกันที่ได้เรียนรู้การทำสมาธิ เป็นเครื่องเตือนใจคนทั้งโลกว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องใช้เงินซื้อ และบารมีหลวงปู่สดนั้นทรงพลานุภาพพอที่จะเปลี่ยนความขาดแคลนภายนอก ให้กลายเป็นความสมบูรณ์พูนสุขภายใน ผ่านที่ 14 แสงสว่างหลังกำแพงสูง เดินทางเข้าสู่สถานที่ที่มืดมิดที่สุดแห่งหนึ่งของสังคม นั่นคือเรือนจำในต่างประเทศ ผู้ต้องขังที่เคยทำผิดพลาด มีชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดและความสิ้นหวัง จนกระทั่งแสงธรรมส่องลอดลูกกรงเข้าไป การสอนสมาธิในคุกกลายเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขา นักโทษชายคนหนึ่งที่มีรอยสักและแววตาแข็งกร้าว ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร หลังจากได้นั่งสมาธิ เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเขาที่เขารู้สึกได้ถึงการให้อภัย ไม่ใช่จากคนอื่น แต่เป็นการให้อภัยตัวเอง ความมืดในใจที่เขากักขังตัวเองไว้ถูกทลายลงด้วยแสงสว่างกลางกาย วิชชาธรรมกายได้เปลี่ยนกรงขังให้กลายเป็นห้องปฏิบัติธรรม เปลี่ยนนักโทษให้กลายเป็นนักธรรม บารมีหลวงปู่แผ่ไปถึงทุกคนโดยไม่เลือกปฏิบัติ แม้แต่คนที่สังคมตราหน้าว่าเลวร้ายที่สุด ท่านก็ยังเมตตายื่นมือฉุดดึงขึ้นมาจากหุบเหวแห่งความทุกข์ ผ่านที่ 15 คลื่นเสียงแห่งจักรวาล เราได้เห็นภาพมามากแล้ว ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองฟังบ้าง เสียงคำภาวนาสัมมาอะระหังที่ดังก้องไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสำเนียงไหน เสียงนี้มีพลังสั่นสะเทือนที่พิเศษ เป็นคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ สอดคล้องกับจังหวะการเต้นของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ทางเสียงและนักบำบัดหลายคนเริ่มสนใจปรากฏการณ์นี้ พวกเขาพบว่าเสียงสวดมนต์ที่มีจังหวะสม่ำเสมอ ช่วยปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายลึก หรือ Alpha State ได้อย่างรวดเร็ว ชาวต่างชาติหลายคนสวดคำนี้โดยไม่รู้ความหมาย แต่กลับสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไหลเวียนในร่างกาย คำสั้นๆ นี้คือรหัสลับที่หลวงปู่สดมอบไว้ เป็นกุญแจดอกสารพัดนึกที่ไขเข้าสู่ความสงบภายใน ยิ่งท่องยิ่งใส ยิ่งใจสบาย เสียงสัมมาอะระหังจึงไม่ใช่แค่คำสวดมนต์ แต่เป็นเพลงบรรเลงแห่งสันติภาพที่คนทั้งโลกร้องประสานเสียงร่วมกัน
Part 15 นิมิตแห่งดวงแก้ว นอกจากเสียงก็คือภาพ ดวงแก้วกลมใส สัญลักษณ์สำคัญของวิชชาธรรมกาย สำหรับชาวต่างชาติ มันอาจดูเหมือนลูกบอลคริสตัล แต่ในทางปฏิบัติ มันคือตัวแทนของใจที่บริสุทธิ์ เป็นอุบายวิธีที่ฉลาดล้ำลึกของหลวงปู่ เพื่อดึงใจที่ซัดส่ายให้กลับมาเกาะเกี่ยวนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลาง ศิลปินชาวตะวันตกคนหนึ่ง ได้แรงบันดาลใจจากการเห็นดวงแก้วภายใน สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สะท้อนความงามของความสว่างนั้นออกมา จนผู้คนต้องหยุดมองและถามว่า แสงนี้มาจากไหน เขาตอบอย่างภาคภูมิใจว่า มาจากภายในตัวคุณเอง
ดวงแก้วจึงไม่ใช่แค่ภาพนิมิต แต่เป็นเครื่องมือสากลที่ข้ามผ่านกำแพงภาษา ไม่ว่าคุณจะชาติไหน คุณก็สามารถจินตนาการเห็นดวงแก้วได้ และเมื่อใจจดจ่อกับความใส ความขุ่นมัวของกิเลสก็จะจางหายไป เหลือไว้เพียงความบริสุทธิ์ดุจเพชรน้ำหนึ่ง Part 16 ปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้น ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ย้อนเวลาไปในวันที่หลวงปู่สดจันทสโร สละชีวิตเดิมพันเพื่อค้นหาความจริงของพระพุทธศาสนา ท่านตั้งสัจจาธิษฐานว่า ถ้าไม่เห็นธรรมจะไม่ลุกจากที่ ความเด็ดเดี่ยวในวันนั้น คือจุดกำเนิดของความสว่างไสวไปทั่วโลกในวันนี้ ท่านเคยพยากรณ์ไว้ว่า วิชานี้จะแพร่หลายไปทั่วโลก และวันนี้คำพูดนั้นเป็นจริงแล้ว สายตาท่านที่มองการไกล ข้ามยุคสมัย ข้ามพรมแดน ท่านไม่ได้สอนแค่คนไทยในยุคนั้น แต่ท่านเตรียมหลักสูตรสากลไว้ให้คนทั้งโลกในยุคนี้ ทุกครั้งที่เราเห็นชาวต่างชาตินั่งสมาธิ ขอให้ระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ ผู้บุกเบิกเส้นทางสายนี้ ท่านคือต้นน้ำที่ใสสะอาด ไหลรินลงมาเป็นแม่น้ำสายใหญ่ หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของมนุษยชาติอย่างไม่เคยเหือดแห้ง Part 17 การจาริกแสวงบุญยุคใหม่ ภาพที่น่าประทับใจที่สุดเกิดขึ้น เมื่อลูกศิษย์จากทั่วทุกมุมโลก เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมายังเมืองไทย ในวันสำคัญทางศาสนา ลานวัดปากน้ำและมหาธรรมกายเจดีย์จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนหลากสีผิว หลากภาษา ในชุดสีขาวบริสุทธิ์ พวกเขาไม่ได้มาเที่ยว แต่มาจาริกแสวงบุญ มากราบรูปหล่อทองคำของหลวงปู่ด้วยความกตัญญู น้ำตาแห่งความปิติที่ไหลอาบแก้มของฝรั่ง แขก จีน ยวน คือเครื่องยืนยันว่าศรัทธานั้นไร้พรมแดนจริงๆ การได้เห็นชาวต่างชาติพยายามพูดภาษาไทยคำว่าสาธุ และก้มกราบพระสงฆ์ไทยอย่างนอบน้อม เป็นภาพที่ทำให้หัวใจคนไทยอย่างเราพองโตด้วยความภาคภูมิใจว่า เราคือเจ้าของมรดกธรรมที่ล้ำค่าที่สุดที่โลกกำลังโหยหา Part 18 บทสรุป บารมีไร้ขอบฟ้า การเดินทางของเราตลอด 18 ตอนนี้ พาเราไปเห็นแล้วว่า GlobalBarami ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่คือปรากฏการณ์จริงที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้สู่สันติสุข จากยอดตึกสูงเสียดฟ้า สู่กระท่อมปลายนา จากขั้วโลกหนาวเหน็บ สู่ทะเลทรายร้อนระอุ บารมีธรรมของหลวงปู่สดได้แทรกซึมไปเยียวยาทุกหัวใจ วันนี้วิชชาธรรมกายไม่ได้เป็นของคนไทยกลุ่มเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นสมบัติของมนุษยชาติ เป็นความหวังและแสงสว่าง ท่ามกลางวิกฤตการณ์โลก หลวงปู่ท่านได้ปูทางไว้แล้ว เหลือเพียงเราที่จะเดินตามและช่วยกันขยายทางสายนี้ให้กว้างไกลออกไปอีกมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ฟัง podcast นี้จากมุมไหนของโลก ขอให้มั่นใจเถิดว่า ทันทีที่คุณหลับตาและรวมใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย คุณได้เชื่อมต่อกับกระแสธารแห่งบารมีอันยิ่งใหญ่นี้แล้ว คุณไม่ได้โดดเดี่ยว แต่คุณคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายความดีสากล มาร่วมกันเป็นผู้นำแสงสว่าง ส่งต่อเรื่องราวดีๆ และวิธีปฏิบัติที่เปลี่ยนชีวิตนี้ให้กับคนรอบข้าง เพราะสันติภาพโลกเริ่มต้นจากสันติสุขในใจของคุณเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันใน GlobalBarami บารมีข้ามขอบฟ้า ขอให้บารมีหลวงปู่คุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ